สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคสพารวย Channel ครับเมื่อนี้แอดพาพี่พาน้องมาพบกับแม่ทุมครับ เมื่อนี้แม่ทุมเราบอกว่าเรามีแนวทางดีๆฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ยังมีเลขลับที่ยังไม่เคยเปิดเผยครับ เสี่ยวมาให้พี่น้องเบิงในงวดนี้ครับตามแอดมาครับไปฟังไปเบิงนำกันครับ สวัสดีครับแม่ทุม
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี
ยินว่าแม่ทุมจับจังสี่มา หลายงวดแล้วถือสุงวด
คือสู้งวด
เราจับเอง
โอ้จับเอง เข้าสุงวดติ
เข้าสู้งวด
งวดว่างหันก็ถือน้ำเหล้าอยู่
จ้ะ งวด
เราจับให้
งวดว่างหันนั่น
มันมมันสี่พื้นเป็นแปดคู
มัน หนึ่งสองสามสี่เออแปดคู่
เลขแปดหาง ครับ
อัน
แปดหาง
เล่าบ่ท่านได้กล้าลงบาทงวดนี้เรา
อ่า ว่าหันเด็กกล้าลง
เราเลยสิมาลงล่องเบิง
เออสิลง
โอ
ลงให้เอฟ
ร่องเบิงเพราะว่า
ซี ว่าซั่น
้
เพราะว่างวดเบิ่งหนึ่งหันมันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างมันบ่
ครับ แต่ว่าแม่ทุมจับออกมาแต่ก่อนน่ะจับมาเบิ่งแล้วซ่อมเลขซุ่มนี่ซ่อมมาโดนแล้วมันบ่แม่ทุม
ซ้อมมาโดนแล้ว
เขาสุงวด
เข้าทุกงวด
อ๋อ
แต่ก็บอกเคยบอกให้แม่ทุมคือบ่ลงให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิงเพิ่นเห็นนำแน่เราบ่กล้าย้านมันบ่ออก
บ่กล้า ย่านบ่ออก
ก็เลยมาลงแต่เลขฝันเนาะ
บ่กล้า ย่าน เอฟซี ว่า
ก็เลยมาลงแต่เลขฝันเลขนั่นไปมันบ่ครับ
จ้าก็เลยมาลองเลขฝันเลขหยังไปสินะ
ครับแต่จอบมาโดดแล้วมาแน่นอนมันบ่เลขซุ่มนี่
จ้า
มาสุกงวด
มาสู่งวด
มามาทุกงวดแหม
ถือกน้ำเล่างวดบางหันละถือทั้งบนทั้งล่าง
มาทุกงวด
เข้ามาสู่งวดเนาะ
เขาทุกงวดแต่ว่าบ่กล้า
แล้ว
ครับ
บ่กล้าลง
จอบมาว่าสิเอาลงให้พี่น้องเบิ่งขันย่านบ่ออกว่าซั่น
ย่านบ่ออก
บัดมาเบิ่งมามันมันออกอีหลีว่าซั่นเราว่าซ่อมมาซ่อมไปซ่อมมางวดนี้เลย เดี๋ยวมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเพื่อว่าพี่น้องอาจสิโชคดีนำเนาะ
จ้า
มันก็บ่แน่
บ่กล้าเอาลง งวดหันกับเขาทั้งบนทั้งล่างจ้ะ
บ่ เอาขันเขาทั้งบนทั้งล่างมันก็สุดยอดแล้วเนาะ
เขามาหลายงวดแล้วบนล่าง
เขามาหลายงวดเราบ่กล้า
แต่ยินแม่ทุมเว้าให้ฟังหลายเทื่ออยู่คือบ่อั่นเอามาแบ่งปันพี่น้องเพิ่นแหน่ว่าซั่นเราบ่กล้า
บ่บ่กล้า
อืม
บาดงวดนี้เราก็เลยสิปล่อยลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
งวดนี้กล้าหาญ แสดงความกล้าหาญเนาะ
เดี๋ยวสิเขียน
แต่ว่าสิอันนี้ว่าเท่านั้นล่ะ
เอามันก็บ่แน่เอาไปพี่น้องเพิ่นเบิ่งเอา
เอาเบิ่งเอาเด้อเลขก็บ่หลายสุดหลายหางดอก
ครับ เลขที่จริงมันเป็นเลขแปดหาง
คันเข้าก็เข้าบนล่าง
อัน
แต่เก่า
เอาอันนี้ให้เพิ่นเขาเจ้าเบิ่งก่อนอย่าที่อ่ะ
จ้าแมนอยู่ เอานี่อย่าฟ้าวเอามาคุยกันก่อนจ้าแม่ทุม
เออ ปิดไว้บ่ โอ้
บ่ได้ปิดแล้วเพราะว่าพี่น้องเพิ่นรอเบิ่งอยู่
บ่ได้ปิดดอกเพิ่นรอเบิ่งอยู่
โอ้ รอคนเด้อ
<laughs> คุยกันไปเรื่อยๆ
รอกันเลยสิกำลังเขียนแม่น้อยกำลังเขียนอยู่
เดี๋ยวอัน เขียนกัน
ครับ
ใจเย็นๆจ้า
กำลังเขียนให้ครับ
กำลังเขียนให้
เลขก็ที่จริงมันมีแปดหางถ้าเขาบนล่างก็ห่วย มันก็บ่ได้หลายเด้อล่ะเนาะ
อืม งวดนี้มันหน่อยตัวนี้
บ่ได้กลับอีกบ่นี่แม่ทุมนี่นี่
ก็นี่บ่
ครับ
เลขมันก็ต้องกลับนะ
มันก็กลับไว้แน่ละ
บ่ โอ้ถ้ามักตัวใดก็กลับเอา
แต่ว่างวดแต่ว่าเฮ็ดว่าหันอันศูนย์เจ็ดก็เป็นศูนย์เจ็ดโลนี่ล่ะ
จริง
จ้ะ
ได้กลับแต่อันเก้าสองเนาะ
ได้กลับได้เก้าสอง
มันสิเข่าเข่าหางหนึ่ง แล้วออกถูกกลับหางหนึ่ง
จ้ะ
บางหันศูนย์เจ็ดขึ้นก้อนหมูเลย
ขึ้นก่อนหมู่เลย
แล้วก็มันสิมีสองเก้านำแต่ว่ามันออกเก้าสองมันบ่ล่าง
จ้ะ แม่นแม่น
มันสิเข้าตรงอยู่ชุดหนึ่ง
แม่น
จ้ะ
เข้าตรงตั้งแต่อันศูนย์เจ็ด
จ้ะ
อืม
ตามซ่อมมา
ตามซ่อมมา
ที่แม่ทุมเบาให้ฟังนี่
จ้า
บอกแม่ทุมอยู่คือว่าเอามาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นแหน่แม่ทุมเล่ากับบ่ท่านได้กล้า
บ่กล้าบ่ทันได้กล้า
แต่ว่าที่เราเว้าให้ฟังมานี่ ออกสู่งวด
อืมออกทุกงวด
หลายงวดมาแล้ว
ออกมาหาหกงวด
นะ เขียนมาพี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งนำ
งวดนี้คือเป็นงวด งวดนี้คือเป็นงวดที่หกนี่ล่ะ
โอ้งวดที่หกหรือว่าแม่ทุม
จ้า บ่กล้าลงจากเทียมีงวดนี้งวด
มีมีงวดเดียวที่ที่เขาแต่เขาอันเขาขาเดียวเนาะ
จ้ะ
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
เขาขาเดียว แต่งวดงวดก้อนๆไปคุณแม่เขาขาเดียวแต่งวดบางหันเขาบนล่างศูนย์เจ็ดเก้าสอง
จ้ะ จ้ะ
เนาะแม่ทุม เพราะว่าถือน้ำคอสิอันรู้จัก <laughs> ถือน้ำแม่ทุม
กำลังเขียนด้วยที่ ใจเย็นเย็น เย็นเย็นไปก่อนกำลังเขียนอยู่ เอฟ ซี ตีว่าจังไดน้อแม่ทุมฝัน
เพิ่นก็ ตีมาเนี่ยเพิ่นบอกว่า
เพิ่นตี เพิ่นตีคืออยู่เด้
เออตีคือ
สองเก้าศูนย์เนี่ยคุณวรางรัตน์เนี่ย
อืม
คุณนาตยานี่เจ็ดศูนย์เพิ่นว่าเพิ่นตีไปเจ็ดศูนย์
อ๋อ
เป็นไปได้บ่
อืม
แต่แม่ทุมก็แต่ว่าบ่เพิ่น แอดนี่คิดว่า เจ็ดศูนย์ก็มีสิทธิ์เก้าศูนย์ก็มีสิทธิ์
จ้ะ
เพราะว่ามันวนเนี่ย
อ่ะ เก้าศูนย์เป็นยี่สิบอยู่คือบ้าน
ครับในความฝันตามความฝันของแม่ทุม
แต่สองนี่มีอยู่เพราะว่า เพิ่นมีสององค์
อ่า เดี๋ยวลงไปแล้วว่าอัน ไล่แล่นอ้อมล้วนก้วนล้วนก้วนอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่เห็นหยังให้กันดิ มันสิหมุนอยู่แต่เพิ่นหั่นล่ะ แต่ว่าหัวก็แก้งอยู่สิละหัวเพิ่นก็ได้แต่ละตัวนี่แต่ละองค์ ถ้าหากว่าเฮ็ดหยังให้กัน
อืม
บ่เกี่ยวกะเอาบ่แม่นบ่แม่นเกี่ยวบ่แม่นพัน
บ่ เพิ่นเพิ่นบ่เลยเฮ็ดหยังให้กันเพิ่นก็เฮ็ดไปเพราะเพิ่นนั่นล่ะ หมุน อยู่ซั่นล่ะเดี๋ยวลงไปโอ้ยงามมันซั่นเขียวเหี่ยวเหี่ยวอยู่เนาะ น้ำก็เขียวทางใต้พุ่น หมู่เพิ่นอยู่หั่นเขาเจ้าก็ว่าบ่เห็นบ่เห็น ก็วันวางซั่นล่ะแล้วก็ บัดสิมาพอจำก็เลยมาส่ง
เอาใจเย็น
มาส่งขึ้นไปสูงสูงอยู่สูงสูงพุ่น บัดนี้ก็เลย ลงมาบัดสิลงมาทางบ้านทางบ้านนี่มันเลยเหลียวขึ้นเบิ้งบัดนี้ เบิ้งกันว่ามันจะอยู่ในลักษณะไหนเพราะว่าเพิ่นยกหัวใส่บ่
ค่ะ
เอาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแล้วให้แม่ทุมถือก็ได้
เอาสิอันเอาเลยอัน เอางวดอะไรอันนี้เนาะ
ครับ มันบ่เห็นหั่น
เอาเข้ามาอีกแม่ทุม
เออ
เห็นบ่
นี่ล่ะแม่ทุมเขียนไว้เมื่อคืนนี่หลังจากเพิ่นเขียนแล้วเพิ่นสิฝัน
ชัดบ่
ฝันเห็นพญานาค
จ้ะ
สองตัววิแล่นวนกันเนาะแม่
แล่นวนกัน
จ้ะ
แล่นวนกันอยู่
สามหนึ่งบ่หรือสามเก้า
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
อ๋อสามหนึ่งสามห้าสี่สาม
จ้ะ
สี่เจ็ด แปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์สี่สองห้า เลขแปดหาง แม่ทุมว่างวดที่แล้วเขาทั้งล่างทั้งบน
แม่น
เขาทั้งล่างทั้งบน
จับจากกันมาจับจากดีมากก็เลยเอามาใส่ร่องเบิง
เอามาทั้งกล่องนี่ให้เบิ่งน้ำในแม่ทุม
ทุกวันก็ เฮ็ดทุกวันก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะแต่ว่าบ่กล้ามาลงให้
ครับ
เอฟซีเบิ่ง
ยกขึ้นอีกนิดนึงจ้ะ
อืมครับ
ย่านบ่เข้าย่านบ่ถือก็เลย
วันนี้ก็มันเข้าห้าเที่ยวแล้ว
นี่ละเที่ยวที่หก
แถวที่หกวันนี้แถวแถวที่หกมันบ่แม่ทุม
จ้ะจ้ะ
ถือน้ำเหล้าอยู่งวดวังหัน ทั้งบนทั้งหลัง
อืม
ถือน้ำแม่ทุม
เอาพี่น้องก็เขียนไว้เด้อครับเดี๋ยวแอดสิอ่านให้ฟังบางที่เพิ่นเดี๋ยวว่ามันบ่ชัดเนาะเดี๋ยว สิอ่านให้พี่น้องฟัง
นี่คือลายมือแม่ทุมที่เขียนไว้เมื่อคืนนี้
ครับอันนี้แม่ทุมเขียนเองครับเดี๋ยวสิมีตัวใหญ่ๆให้เบิ่งอีกอยู่ครับ ลายมือแม่ทุม ก็มีสามหนึ่งนะครับสามหนึ่งสามห้า สี่สาม สี่เจ็ด แปดเจ็ดเก้าเจ็ด ศูนย์สี่สองห้าครับ แม่ทุมครับถ่ายคลิปแล้วมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับ
ก็ ก็บ่มีหยังหลายแล้วก็ให้ เอฟ ซี นี่ร่ำร่ำรวยๆสุขๆหมานๆเด้อ ได้กินได้ทาน แม่ทุมก็บ่มีหยังเว้าแล้วก็มีซ้ำนี่ล่ะขอให้โชคดีทุกคนทุกคน
ครับให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกผู้ทุกคน
เออวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งกรกฎาเนาะ
ครับ
กรกฎา สองห้าหกห้าเฮานี่ล่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนร่ำรวยเงินทอง อยู่ดีสำบาย
ครับสาธุสาธุขอบคุณครับแม่ทุม
อ่า อ่าค่ะค่ะ
เดี๋ยวแอดสิไปสรุปให้พี่น้องฟังอีกเด้อครับข้างนอกครับ สรุปท้ายคลิปครับท่านผู้ชมครับคือตัวเลขแนวทางของแม่ทุมครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่เจ็ดเจ็ด แปดแปด เจ็ดสอง เก้าสาม สองสี่ สามศูนย์ ห้าศูนย์อันนี้คือตัวเลขความฝันของแม่ทุมครับส่วนไต่ลงมาครับคือเลข สูตรลับที่แม่ทุมได้มา แม่ทุมซ่อมเมืองแล้วครับ ถูกมาแล้วห้างวดติดครับงวดนี้เป็นงวดที่หกครับ พี่น้องครับไปวิเคราะห์เบิ้งครับผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อครับทางช่องก็เป็นแต่เพียงสื่อกลางที่นำเสนอเพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับการลงทุนมีความเสี่ยงอันนี้คือสัจธรรมครับ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่เขามาให้กำลังแรงใจครับก็ขอให้พี่ให้น้องเฮา โชคดีกันทุกผู้ทุกคนครับให้วิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่พี่น้องสิลงทุนครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีครับให้ได้ยินแต่คำว่า โชคดีสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับให้ได้ยินคำว่าถูกหวยรวยเงินกันทุกผู้ทุกคนครับโชคดีครับสวัสดีครับ